ปาดพี่น้องครับ ทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับนี่ เหลืองเออเฮอพร้อมสีเกี้ยวแล้วครับผมสำหรับไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับ ได้เลิกงามย่ามดีนะครับ มืออื่นนี่ครับสิทำการเกี่ยวเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับก่อนอื่นสวัสดีกันก่อนครับผม สวัสดีครับพี่น้องปองไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ แฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับมารายงานตัวกับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเป็นประจำทุกมือครับแต่ละมือกันนำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสาร ทางด้านการเกษตรนะครับมาฝากต้อนพี่น้องปองไปกันเป็นประจำเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับพี่น้องครับนี่ สำหรับมื้อนี้ครับพาพี่พาน้องมานี่ครับปุ้ยนี่ครับสำหรับห่วงของ ไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับเนี่ย ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับมืออื่นสิทำการเกี่ยวด้วยครับพี่น้องครับ ก็เลยมาบอกจากกับพี่กับน้องนะครับให้ได้รับทราบนะครับหลังจากที่ผมได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องของไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับของคุณนาตือเนาะครับเนาะ ลงคลิปไปเมื่อ สองสาม มื้อก่อนผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องป้องไปทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับรวมไปถึงนะครับลักษณะของต้นลักษณะของห่วง ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับโอ้ยงามหลายวสันว่าครับ ก็เลยมีพ่อพี่น้องป้องไปนะครับมีความสนใจเนาะ ซึ่งกับโทรศัพท์มาหาผมครับอุ้ยหลายร้อยสายเลยทีเดียวนะครับในการสอบถาม เกี่ยวกับเรื่องของข้าวสายพันธุ์นี้ครับไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับ ซึ่งจากการที่ผมทายทับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเพิ่นบอกว่าสัปดาห์หน้านะครับประมาณสิ้นเดือนมีนาคมก็สิได้เกี่ยวนะครับ ซึ่งมาเช้ามื้อนี้นะครับคุณนาตือเพิ่นบอกว่าสิเกี่ยวมื้ออื่นครับพี่น้องครับเนี่ย โอ้ยนี่ครับนี่เบิ่งเนี่ยครับพี่น้องครับนี่ลักษณะของห่วงนะครับเนาะเบิ่งเนี่ย ปาดจับทีกันปันยั่งครับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ยเห็นบ่เนี่ยครับเนี่ยครับ จับกันเป็นก้อนเป็นก้อนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับเบิ่งจาก จอโทรศัพท์เนาะครับบอกว่าโอ้ยสอนหลายครับ เฮ็ดจังไดเนาะจังสิได้มาเบิ่งว่าซั่นว่า แล้วก็มีอีกหลายร้อยท่านนะครับบอกว่าอยากสิได้ เข้าสายพันธุ์นี่ครับไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับออกไปเฮ็ดแนวเนาะ ซึ่งผมเรียนให้พ่อแม่พี่น้องพ้องไปนะครับได้รับทราบนะครับว่าสำหรับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะ ซึ่งเป็นข้าวถุงนั่นตอนนี้ก็บ่มีขายครับพี่น้องครับเนื่องจากว่าได้รับการตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับปรากฏว่าตอนนี้ครับ บ่มี ซึ่งตอนนี้ครับบ่ว่าสิอยู่ไทยเจริญพาณิชย์ ของชัยกาฬสินธุ์แล้วก็แฮปปี้การเกษตรนะครับตอนนี้บ่เหลือจักกระสอบเลยทีเดียวนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องนะครับสิเตรียมความพร้อมนะครับในการเฮ็ดนาปังรอบที่สองนี่เนาะ อ่าเข่ากับบ่มีครับอืมเข่าในการสิเฮ็ดพันธุ์กับบ่มีเนาะครับ ซึ่งหลายคนบอกบอกว่าถ้าบ่ได้ดอกสำหรับเข่าถุงเนาะเข่าจากโรงสีเข่าจากบริษัท ขอซื้อจากหน้าสตือขอซื้อจากนุ่มขวัญชัยได้บ่ว่าซั่นว่ามาซื้ออยู่ทงอยู่ทาอยู่ร้านเขานี่ล่ะว่าซั่นว่ามื้อนี้ก็เลยมาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่ามืออื่นสิเกี่ยวแล้วครับมืออื่นสิเกี่ยวแล้วนะครับเอาขณะที่เฮาเว้าจากันไปนะครับเนาะผมก็สิรีวิวให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งห่วงกันครับพี่น้องครับตอนนี้เนาะ บุ้ยนะครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับเป็นพันธุ์ข้าวเจ้านะครับอายุหนึ่งร้อยวันครับ เพิ่นก็เลยมีชื่อว่าไก่ทองคำหนึ่งร้อยครับพี่น้องครับนี่ ผมให้พ่อพี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่ง อ่าให้เดียวแก่เดียวได้ครับเนาะซึ่งปกติแล้วนะครับเพิ่นใส่อยู่ทั้งเบิดสิบกว่าไร่เนาะครับเนาะ นี่ครับอืมนี่นี่ครับลักษณะของห่วงเนาะ อุ้ยทั้งพี่เป็นตะสอนให้ครับพี่น้องครับนี่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นี่ครับนี่ ปาดนี่นี่นี่ครับนี่ปาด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  เออเอาเหลียวมาทั้งนี้ครับบัดนี้ เอาเหลียวย้อนไปเป็นจังไหนเนี่ยนะครับค่ามุมต่างๆค่ามุมของภาพนะครับมันดีก็กันเนาะครับเนาะแต่สรุปแล้วเบิ่งมุมใดแก่ใดนะครับให้ใดก็งามเสมอดามดังกันครับพี่น้องครับ บัดนี้ก็เลยว่าจะให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้รับฟังกันนะครับว่าสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการพันธุ์ข้าว สดๆนะครับเป็นข้าวเปลือกสดนะครับ ที่แก่แล้วที่พร้อมแล้วนะครับในการเสียไปเฮ็ดพันธุ์ปีต่อไปเนาะเพราะว่าปีนี้เพิ่นเฮ็ดจากข้าวถุงครับพี่น้องครับนี่ เออก็เลยงามแบบนี้เนาะ ซึ่งจากการสอบถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะครับทางด้านพันธุ์ข้าวนะครับเพิ่นบอกว่าสามารถเอาไปทำพันธุ์นะครับหรือว่าไปเฮ็ดพันธุ์หรือว่าไปเพาะปลูกนี่ ได้หลายเทียเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ทำได้ตลอดปีนะครับเนื่องจากว่า เป็นข้าวนาปังนะครับอายุหนึ่งร้อยวันครับสามเดือนกับสิบมื้อเนาะเอาครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจเด้อตอนนี้ก็ออเดอร์มาด่วนเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้มีพี่น้องป้องปายนะครับโทรศัพท์มายังหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับตอนนี้เนาะ อ่า เบิดไปแล้วสี่ห้าตันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้อง จากจังหวัดนครสวรรค์นะครับวันพรุ่งนี้จะมารับโดยตรงเลยนะครับที่นี่ประมาณสามตันนะครับ อีกเจ้าหนึ่งนะครับจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับสองตันเนาะ และนอกจากนั้นนะครับมีพี่น้องจากทางอีสานนะครับจากจังหวัดหนองคายนะครับเพิ่นก็สั่งจองหนึ่งตันเนาะครับเนาะเอาท่านใดที่มีความสนใจครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็ ไอ ดี ไลน์ครับ อีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ แปด เก เก้า เก้าสี่สองแปดหกแปดสี่ นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ทั้งเบอร์โทร แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เอาท่านใดที่มีความสนใจก็ติดต่อโดยด่วนเลยนะครับ ผมก็สิเฝ้า ถ่ายวิดีโอนี้นะครับเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็สิลงให้พ่อพี่น้องป้องไปเบิ้งกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ ผ่านทางช่องทาง แฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ เอาท้ายสุดนะครับ ฝากพี่น้องป้องไปนะครับ ในการกดไลค์ในการกดแชร์ในการกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กดหมากกระแลงให้เพื่อสิเป็นขวัญกำลังใจให้กับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับเสียคลิปดีๆแบบนี้ครับ ครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานขอลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมอุ้ยครับพี่น้องครับเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ ผมเป็นตาสอนให้เนาะครับเนาะ ปาด